ถ้าคุณรู้ 5 สิ่งนี้ คุณจะหลงรักขมิ้นชันมากขึ้น 1. สารสกัดขมิ้นชันลดการอักเสบและอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิด 2. สารสกัดขมิ้นชันมีฤทธิ์ระงับปวดเทียบเท่ากับการรับประทานยาแก้ปวดไอบูโปรเฟน 3. สารสกัดขมิ้นชันลดโอกาสเกิดภาวะหลอดเลือดแข็ง 4. สารสกัดขมิ้นชันเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพิ่มความจำ และลดความเหนื่อยล้าที่เกิดจากความเครียด 5. สารสกัดขมิ้นชันได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาว่าปลอดภัย